จัดหนักคดีคานถล่มพระรามสอง พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทนายวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด แถลงปิดคดีอุบัติเหตุคานปูนและเครนถล่มบนถนนพระรามสอง เมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งฆ่าชีวิต หก ราย บาดเจ็บ เก้า คน โดยย้ำว่าตำรวจดำเนินการเต็มที่ตามกฎหมาย โดยพิจารณาความผิดตามทุกมาตรา เพื่อสร้างบรรทัดฐานด้านความปลอดภัยในการก่อสร้าง ผลสอบสวนแยกดำเนินคดี สี่ กลุ่มหลัก หนึ่ง กลุ่มบุคคลธรรมดาได้แก่วิศวกร หัวหน้าคนงาน ดำเนินคดีฐานประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กลุ่มนิติบุคคลได้แก่บริษัทผู้รับเหมา และบริษัทที่รับจ้างทำช่วงต่อ โดนข้อหาทั้งประมาทและละเมิดกฎหมายแรงงานอาชีวอนามัย กลุ่มที่สามคือกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐ ส่งเรื่องให้ปปช.ดำเนินคดีฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และกลุ่มที่สี่ บริษัทที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่ในการกระทำผิด ส่งปปช.ดำเนินคดีฐานสนับสนุนการทุจริต ตำรวจภูธรภาคเจ็ด ยืนยันจะใช้คดีนี้เป็นบทเรียนและคดีตัวอย่างในการบังคับใช้กฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อป้องกันเหตุซ้ำบนถนนพระรามสอง และในโครงการขนาดใหญ่อื่นๆทั่วประเทศ เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดความยุติธรรมและความปลอดภัยของประชาชน สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต